ขบวนการความเร็วสูง Turboranger supersentaiseries ลำดับที่ สิบสาม เมื่อ สองหมื่น ปีก่อน เทพและมนุษย์ได้ร่วมต่อสู้กันปราบเหล่าร้าย และสามารถปิดผนึกพวกมันไว้ได้ แต่ในเวลาต่อมาผนึกได้เกิดเสื่อมสภาพลงเนื่องจากสภาพแวดล้อมของบรรยากาศโลกถูกทำลาย จนทำให้เหล่าปีศาจร้ายหลุดจากการคุมขังหลังจากนั้น สองหมื่น ปี นางฟ้าซีรอนจึงได้ร่วมมือกับด็อกเตอร์ดาไซ ผลิตเครื่องจักรกลที่สามารถใช้พลังงานของเทพได้ และซีรอนได้ตามหาผู้ที่สามารถรับรู้ถึงพลังของเธอได้ จนได้มาพบกับเด็กนักเรียนมัธยมปลายทั้ง ห้า คน และกลายเป็น Turboranger ประกอบไปด้วยโฮโนโอะ ริคิ เรดเทอร์โบ หัวหน้าทีม Turboranger มีนิสัยมุทะลุใจร้อน เป็นนักเรียนมัธยมปลายปีที่ สาม ห้อง เอ มีความสามารถในการเล่นเบสบอล
うん、レッドターボ。
ยามางาตะไดจิ แบล็กเทอร์โบ รองหัวหน้าทีม Turboranger มีนิสัยเงียบขรึมแต่มีความอดทนเป็นเลิศ ชอบเล่นกีฬาวิ่งเป็นหลัก
ブラックターボ。
ฮามะโยเฮ บลูเทอร์โบ นักว่ายน้ำสมาชิกของชมรมว่ายน้ำโรงเรียน มีนิสัยจริงจังและสุขุม
ブルーターボ。
ฮิโนะชุนสุเกะ เยลโล่เทอร์โบ นักยิมนาสติกประจำโรงเรียน ผู้มีนิสัยร่าเริง มีความสามารถเฉพาะตัวในการต่อสู้ที่สูง
イエローターボ。
โมริคาวะ ฮารุนะ พิงค์เทอร์โบ หญิงสาวเพียงคนเดียวของ Turboranger เป็นประธานนักเรียน และเป็นนักเรียนดีเด่นของชั้นเรียน Turboranger ได้ต่อสู้กับเผ่าปีศาจร้อยคลั่งโบมา เผ่าปีศาจที่เคยลุกรานโลกเมื่อ สองหมื่น ปีก่อน ก่อนที่จะถูกเหล่าเทพและมนุษย์ปิดผนึกไว้ได้ Turboranger มีหุ่นยนต์ชื่อว่าเทอร์โบโลโบ รวมร่างจากยานห้าลำโดยปกติแล้วยานทั้ง ห้า ลำจะถูกเก็บอยู่ในสถาบันวิจัยดาไซ ฐานทัพลับของ Turboranger ที่ตั้งอยู่บนเขา Turboranger ฉายในญี่ปุ่นตั้งแต่มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ถึงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีจำนวนตอนทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ด ตอน โดยประกอบไปด้วยเนื้อเรื่องของ Turboranger ห้าสิบ ตอน และตอนพิเศษฉลองครบรอบ สิบ ปีซูเปอร์เซนไตจำนวน หนึ่ง ตอน และยังเป็นขบวนการเริ่มต้นยุคเฮเซอีกด้วย